สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขึ้นบ้านมางานขึ้นบ้านใหม่น้องที่ทำงานนะคะ นี่ค่ะดูสภาพบ้าน สวยงามมาก มีน้ำตกด้วย นี่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน ทีมค่ะ ทีมบุคลากรกองแผน คือที่มาช้านี่คือขยับรถประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ <laughs> ไป นี่เราเป็นเจ้าของบ้านเองนะคะไป นี่เจ้าของบ้านค่ะ
น้องอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวว่าจะทาน
เดี๋ยวดูอาหารแป๊บเดียว อันนี้อาหารนะคะ แล้วก็มีขนมหวาน นึกว่าจะหยิบขนมค่ะ หยิบทิชชู่ น่าทานมากๆ อันนี้น้องน้อยหน้าห้องค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม ไปขึ้นข้างบนปะ หรือว่า ขึ้นข้างบนก่อนหรือว่าทาน
โอ้อาหารน่ากินมาก บ้อนเจ้าของพระให้ก่อน
พี่บอลขึ้นข้างบนก่อนหรือยังไง ขึ้นข้างบนก่อนหรือว่าขึ้นข้างบนก่อนไหม
พี่หนาบอกว่าข้างบนพระเดี๋ยวให้พระลงให้ขึ้น
อ๋อ โอเค โอ้นี่ของชอบอันนี้
แต่แกอย่างเดียวเดี๋ยวฝากมิ้นอีกสักหน่อยนะครับ
อันนี้หัวหน้าฝ่ายนะคะ เอาของข้าวเลยใช่ไหม เอา จับอะไรหยิบจับอะไร
แอนถ่ายให้ต้าตักเลย
ตักตา
จะกินอะไรก็กลัวไม่ออก
<laughs> โอ้ไม่รู้ไปกินข้าวเหรอ โอ้โหตัวเบอเริ่มท่อมเลย เท่าหน้าเลย กุ้งเท่าหน้าเลยอะ ไซส์ใหญ่เหมือนบ้านเลยนะ ยังเล็งอยู่
นี่ นู่นก็ซื้อต้นไม้กันด้วยเห็นไหม
อ๋อยำหนังหมู ยำหนังหมู
หนูคุยป้าว่าใช้ต้มยำเลย
เดี๋ยวทางนี้มืดทางนี้มืด อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรหน่อยน้อยอันนี้อะไรเนี่ย
ปีกไก่น้ำแดงปีกไก่น้ำแดง
น้ำแดง
ปีกไก่น้ำแดง
เดี๋ยวเรามาดูสภาพ เฮ้ย ฮะ เอาไปเดี๋ยวไปตักก่อนนะคะเดี๋ยวไปทานกัน นี่ได้อาหารมาแล้วนะคะ
เคี่ยวของปูยาเคี่ยวก็ช่วยนะมันไม่คงน้ำต้มอย่างนั้นนะ
มันไม่ค่อยสว่าง
เมื่อกี้กินข้าวกับอะไรไม่กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ต้มยำไม่เปรี้ยว ทีนี้ไปเอาอะไรไปเอาน้ำ
กินไม่ได้ดูว่าใครมากี่โต๊ะนะ
กลัวมันจะเตะไปทิ้งไม่เอามานะ เดี๋ยวก่อนนะให้เนียนวันนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอาอีก
ไม่เห็นว่าเยอะ
โอเค
น่าจะกินน้ำส้มหนู
อยากกินน้ำเมื่อกี้ว่าพี่เพนจด
นั่นแหละได้เป็นนั่งกินน้ำ
จอดของต้นไม้อะร้านต้นไม้
น้ำเลย น้ำพัน
ไปดูต้นไม้ร้านนี้น้อยปะ
กินข้าวเลยก็กินน้ำพัน
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ได้ยัง
เราให้แกไปแล้วเราให้แกตัดสินใจแล้ว
แบ่งแบ่งกันก้อนนะแกเลยกันก้อนเหรอ แกเลยกันก้อน เดี๋ยวคนเนียนนะเธอว่าไอ้
นี่ภายในบ้านนะคะโอ้โหกว้างมาก กว้าง
ภายในบ้านไง
ภายในหมายถึงภายในรั้วนี่เจ๊เพน
ซ่อมรู้แล้วยี่ค่ะ
เขากำลังแบบว่าไดเอทค่ะก็เลย
ฟิน
เอามาเฉพาะผลไม้นะคะ อันนี้ก็ผลไม้ อุ้ยไม่ใช่ขนมหวาน
นี่โลละ120นะคะถ้าซื้อข้างนอก
งั้นขอกินด้วยเลยค่ะ
เอาเลยค่ะเยอะ
อ้ำค่ะอ้ำ
<laughs>
ของนี้หน้ามืด
กินแบบไหนอะ นี่เขากินกันแบบไหนอะคะ
หน้ามืด
ทีเดียวเลย ไหนอะ กินยังไงอะ อ๋อนี่ก็คือขนมอย่างนึงเลยใช่ไหมคะ
ตักเลย
ตักกินอย่างนี้เลยเหรอคะ อืม ก็ธรรมดานี่เขาราดหรือเปล่าคะ นี่ราดบนเค้กค่ะ เอาไหมคะ
ชัวร์ไหม
ฮะ
<laughs> ชัวร์ปะ
นี่ละค่ะเพราะมันวางคู่กันเมื่อกี้อะ
อืม
มันต้องอย่างนี้แน่ๆเลยละค่ะ อ๋อมันวางในถาดเดียวกันนะคะเนี่ยนี่คนละถาดเหรอลืม ทอดมันอะไรเนี่ย ถาดเดียวกันเลยชิมดูก่อนนะคะ ทอดมันอะไรไป
คิดประมาณ3 ชั่วโมง <laughs> เป็นไงบ้าง
เบื่อแล้วค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวว่าจะไปหาชิ้นใหม่ค่ะเบื่อ
เบื่อใช่ไหมอันนี้ขอส้มอีก
เนี่ย อ๋อ
นี่
เราส้ม
ส้มค่ะไม่ใช่ส้ม
เอ็มละ
เดี๋ยวขึ้นสำรวจบ้านกันนะคะ โอ้ยมีสระว่ายน้ำด้วย
สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้คิดอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้นั่งข้างล่างแล้วก็เห็นน้ำไหลไหลไหลตรงนี้นะคะ
ใช่ไหม อาบเสร็จเราก็ฉี่ลงไปข้างล่างได้เลยโอ้ยไม่ใช่
จริงด้วยค่ะร้อนค่ะร้อนเท้ามากค่ะ
ไป ถ่ายตูดเลย นี่คือห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรเอ่ย โอ้ยยังมีทีวี
มาห้องนี้เลยดีกว่า
ไปห้องนี้ โอ้นี่ แบบบ้านเขาแบบว่าอลังการล้านช้างมาก คลิปค่ะคลิปค่ะ ไหนอ่ะ หันไม่ทันเลยค่ะคลิปหันไม่ทันเลยอ่ะ
ฝาผนังกระจกหรือเปล่าคะเนี่ย
ตายแล้ว นึกว่าฝาผนังใช่ไหมจริงๆแล้วมันคืออะไรเอ่ย ทีวีจอเบอเริ่มเลยค่ะ เอาพาชมบ้านหน่อยค่ะไปพาไปห้องไหนอีก
ห้องนอน
ห้องพักใช่ไหมคะ
ห้องนอนค่ะ
อันนี้ไม่อันนี้ห้องรับแขกแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นห้องนั่ง
ไม่พี่จะนอนตรงนี้ไง ไป
ห้องนี้หนูเปิดระบบไฟหน่อยลูก
ดูห้องนอนนะคะ
เปิดระบบไฟหน่อย เจ้าของไฟอยู่นี่
ว้าว ตายแล้วไม่รู้ถ่ายตรงไหนก่อนเลยเดี๋ยว อลังการล้านช้าง แต่ในคลิปมันไม่เห็นว่ะมันเป็นเห็นเป็นขาวไปหมดอะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปก่อนนะเดี๋ยวมันดังปังอีก
อันนี้คือถ้าเป็นห้องคือห้องหอใช่ไหม
โคมไฟราคา120,000 บาท
โอ้ปิดทำไมวะนี่
อันนี้คือครบ7สีหรือยังโอ้
สีแดงสีแดงสีแดง
มันค่อยเปลี่ยนไปเองหรือว่าเราเลือกเอา
เออสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
คือว่าวันนี้อารมณ์นี้อีกวันอารมณ์นั้น วันเสาร์อารมณ์นี้
เราต้องปิดไฟให้หมดถึงเราจะเห็น
มีอ่าง แล้วทำไมประตูห้องน้ำใส่แล้วก็เปิด
เปิด ก็เขาไปดูกันอะไรอย่างเงี้ย
ดูกันว่า
อ่ะอยู่นู่น เมื่อกี้
อ่าง
นี่
ถ่าย
รวมดูแล้ว นี่เขานี่หมดสภาพค่ะ
ย้อนมาเปลี่ยนเองเราต้องขอตังค์
ไม่เราก็
<laughs>
แต่แบบที่ดูสิพวกมันอะไรขนาดแรก อันนี้ตู้เสื้อผ้า
เอาเปิดตู้ว้าวเอา
นี่ผับย่างดีนี่กล้าเปิดให้ดูเนี่ย
โอ้เรียบร้อยอ่ะแบบว่าพับอย่างดี ตู้เสื้อผ้า
เอาไม่มีอะไรจะให้นะใครใส่ชุดไหนได้เอา
เออไม่เดี๋ยวเสื้อผ้านี่เดี๋ยวจะขายหมดแล้วเดี๋ยวรอเลยเนี่ย
นั่นไงพี่จองเลยชุดสีแดงนั่น
ทำไมประหนึ่งเหมือนโรงแรม
นะเหมือนโรงแรม
อ๋อเหมือนโรงแรมอ่ะเหมือนพวกไป
ไม่ว่าเวลาไปเที่ยวอ่ะเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยชอบไปรีสอร์ทนะแล้วก็จะชอบเนี่ย
พักผ่อนแถวต่างจังหวัดอ่ะ
ขโมยของในโรงแรมออกมาใช้ค่ะ
จริงๆบ้านหลังนี้มันจะเป็น
โอ้
เคย
ขโมยดีไซน์ใช่ไหม
ไม่คือว่าผู้ชายจะชอบอันนี้เขาเรียกแนว
<laughs>
Modern Zen นะ
Modern อะไรนะ
Modern Zen
อ๋อ นี่ห้องน้ำนะคะห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะว้าวอ่าง ว้าวทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้มาดูห้องนอนอีกอ๋อนี่ห้องครัว ห้องครัว
อันนี้ห้องครัวค่ะ
ว้าว
แต่มันไม่ค่อยโทนในหลัง
แต่รู้สึกว่าครัวนี่คงจะไม่ได้ทำ
ไม่ใช่
อะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรทีไงเพราะว่าอยู่ข้างล่างหมดไงยังไม่ได้ย้ายอะไรขึ้นมา
นี่ไม่แต่ก็เฉยได้ว่าราง
ข้างล่างแล้วก็มีข้างล่าง
ข้างล่างทำจริงอันนี้เอาไว้
ในห้องนอนลูกอะ
มีห้องน้ำ
ฟังนี่เลย
อ๋อนี่ห้องนอนลูกเหรอ
นี่ห้องนอนลูกค่ะ ห้องนอนลูก คุณลูกออกมาแล้วอย่าไปเล่นเกะกะ
ลูกยังไม่มีห้องน้ำเลยนะแม่
<laughs> ห้องน้ำ
ลูกไม่ต้อง
นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องรับรอง
ห้องน้ำห้องรับรอง
ค่ะ
โอ้ยมีอ่างอะไรเรียบร้อย นี่ฝักบัว rain shower
ห้องน้ำ
ตาเอ๋ สุดยอด นี่เจ้าของบ้านนะคะ
อ๋อ
มองเห็นหมด
นอกชาน
นี่ไปมองเห็นบ้านพี่แก้วปะ
เห็นแล้วไง
นี่ไงเรียกพี่แก้วตรงนี้
เวลาเรียกพี่แก้วจะเรียกตรงนี้พี่แก้ว
ไหนบ้านพี่แก้วอ่ะหลังดำนั่นเหรอหลังคาดำ
ก็เดี๋ยวมา
แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นฟาร์มเนอะแต่ว่ายังไม่สวยเท่าไหร่
ฟาร์มอะไรอะ
แล้วก็เดี๋ยวดูช่วงนั้นต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านอยู่ตรงนู้นไงแล้ว
อ๋อนี่คือเกษตรพอเพียง20 ล้าน20 ล้านขึ้นค่ะ
จริงมวยคว้าเมื่อไหร่เนี่ย
ที่
ใครก่อนบ้านทุกวัน
20 ล้านคือว่าซื้อมา20 ล้านใช่ไหม <laughs> ตายตายตายอันนี้คลองนะคะด้นเป็นคลอง
แต่พอนี่เป็นสระว่ายน้ำ
น้องอ้อ น้องอ้อต้องถ่ายรูป
โอ้ยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอ้อต้องถ่ายรูปหัวลูกโป่งพี่แป้งก่อน
อ๋อนี่ห้องของพี่แต่ เห็นไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวลงไปรับผอแป๊บนึงก่อนนะ
ได้ บ้านเขาอลังการมากเลยค่ะ ที่ชอบที่สุดก็คือ สระว่ายน้ำ เขาจะอาบ
เขาไว้เลี้ยงปลาหรือเปล่า
อะไรนะ
เขาไว้เลี้ยงปลาหรือเปล่าจริงๆแล้ว
เลี้ยงปลาใช่ไหมกระโดดเลย
ไม่ใช่ปลา
นี่พาชมด้านล่างนะคะ
ไหนย่าพรไปไหน
อยู่ข้างบนค่ะพี่
ถ่ายก็ตาอยากนั่งถ่ายบนบันได
ขึ้นไปข้างบนพี่ชิด
ตามหากันเลย3
อันนี้พี่ชิดคนจัดดอกไม้
วันแถวเนี้ย อ๋อไม่ต้องแล้วครับ <laughs> อยู่เบื้องหลังครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังพี่เอ็มพันท่ายัง
คือไม่อยากให้มันเหี่ยวเลยอะ
อันนี้จะเป็นโซนบาร์โซนผู้ชายปาร์ตี้
อุ้ย มีโอ้
อัน
เขามีแบบลูกเล่นเยอะ
นี้มุมอ่านหนังสือ นี่จะมีหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ย
นี่พี่พาลูกมาไม่ได้หรอกมันจะหล่น
คือ นึกอะไรไม่ออกเลยเนี่ย
แล้วนี่ก็จะเป็นโซนพักผ่อนอะไรตรงนั้นจะเป็นบาร์นะเดี๋ยวจะเป็นบาร์เหล้าของผู้ชาย
คือไม่ต้องไปไหนกันแล้วใช่ปะ
ไม่ต้องนี่จะเป็นบาร์เหล้าส่วนตรงนี้จะเปิดได้แบบส่งของมาตรงสระไง ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเปิดได้แล้วก็ส่งของมันตรงสระ
อ๋อ
น้องอ้อนี่
อืม
พี่ชอบซื้อหนังสือบ้านละสวนและสวนไง
เนี่ย เอาเปิดได้มันจะส่งของไม่ได้
สุดยอด
น้องอ้อ
จ้ะ
พี่น้อยชอบซื้อหนังสือบ้านและสวนไอ้ที่เห็นนี่มันก็แบบว่ามาแบบยก
แล้วนี่ห้องอะไรเอ่ยห้องอะไรเอ่ย
นี่ห้องรับรองแขกฝั่งนี้เป็นห้องฟิตเนส
หลากหลายมาก
ฟิตเนสอยู่ฝั่งนี้
พาลูกมานอนนะน้องอ้อไปเที่ยวจากวัดได้เฝ้าบ้าน
พอลูกมานอน ห้องฟิตเนสอยู่ฝั่งนี้
มีห้องฟิตเนสด้วยอุ้ยไม่ต้องไปร้านเลยอะแล้วเข้าไปยังไง
มีกุญแจ
เอาไม่ต้อง
ไม่ต้องเปิดแล้วเนาะ
ไปตรงเนี้ยอะไรเนี่ยประตูอะไรเนี่ย
อันนั้นห้องรับรองแต่ห้องนั้นเป็นห้องรับรองแขกเหมือนกัน
เฮ้ยนี่ไอ้นี่น่ารัก
ห้องไฟสวยนะเฟซเขาคิดเยอะ
สมบัติค่ะหยิบสมบัติค่ะ
อันนี้ ใช่ใช่อันนี้เป็นห้องแบบว่า home theater แล้วก็ร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ย
นี่ค่ะนี่ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้
นี่ตรงนี้
โอ้นี่โอ้มีโปรเจคเตอร์
ค่ะ ประชุมแผนที่นี่ได้ปะ
ได้ไหมอ่ะถ่ายภาพนิ่ง
ประชุมแผนดำกันเลยค่ะ ห้องครัวใช่ไหม
ใช่นี่ห้องครัวแต่คนนี่มันยุ่งวุ่นวายหน่อยเพราะว่า
อ๋อไม่เป็นไร
เอาไปใส่
ไม่อ๋อบอลไม่ก็เดี๋ยวคนนั้น
นี่ครัวนอกบ้าน
ค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวกองมันนั้นอ่ะ กองไปกองตามเอาไปใส่อะไรไม่จ่ายเดี๋ยวกองมันจะหาย
เมื่อกี้เราถ่ายจากมุมนู้น
หมดแล้วแต่อ๋อมันมีโซนฝั่งนู้นจะไปฝั่งนู้นได้ ไปฝั่งรอบๆบ้าน
ต้องมีใบขึ้นยาย
นี่ฝั่งนี้เป็นโซนนึงฝั่งนี้ห้องฟิตเนสอยู่
อ๋อห้องฟิตเนสอยู่ตรงนี้
ตรงนั้นสนามเปตอง
โอ้ บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ นาทรา นี่
ให้น้อยถ่ายรูป
ฟักทอง <laughs> ฟักทองของเรา bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อย
ขนมเลยค่ะ
<laughs>